กันเนาะ คิดแค่เนาะหลงแรงเนาะย่าไม่ได้เลยแล้วถูไปนี่แรงเนาะ แล้วปู่ไปคิดแคทเลย
ให้ปู่ปันเอาคิดแคทมาให้เดย์ด้วย
เดี๋ยวไม่ได้ตากเสื้อเนาะ
ตากเสื้อให้ใครคะ
ให้ปู่ปันค่ะ
อ๋อ อืม หยุดโควิดใช่ไหม ทำงานช่วยย่าตากผ้าให้ปู่ โอ้ยสวย
ตั้งแต่หนูอิ่มแล้ว